ป้อมได้บุกจาก ทิศใต้ไปทางทิศเหนือแล้วทีนี้
มึงกดแล้วบ่ กดแล้วมึงก็ถ่ายนี่ล่ะ
นี่โดนผู้เล่น ยังไม่ออกครับเป็นการครองบอลของทีมการะเกด การะเกดยกมาให้หมายเลขห้า
บักกะแอก บักกะแอกถ้าเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแดงแดง บักกะแอกแม่ แม่นวะมสองมสาม
เต้เต้ขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึง ยืนข้าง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  ยืนข้าง
พี่มึงก็ไทยเห็นโกนจ้ะ
ว่าเห็นยิ่งเลยล่ะ เอ้ยบักแซมอยู่
บักแซ่บจ้ะ ใส่ เย้ เย้เด้อ น่าจะตีเงียงเลยว่าหัน
นี่ อยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับทั้งสองสนามนะครับ ตรงนี้ขามป้อมที่กันที
ทายเป็นบ่ มาทายบอกกูเหมือน
โยนขึ้นมาให้ ขามป้อม
โอ้จับบอลก่อน
ตรงนี้ออกมีผู้บาดเจ็บนะครับทีม
เฮ้ยหนูว่าบักกันเด้อ
ขามป้อมนะครับ
มึงเห็นใส่อีหยังมันทุกมือมันซื้อหยังก่อนนะ มึงก็บ่ฮู้คือกัน นี่ใส่แม่ อ้ายเจียเหนียว
บอลลงสวยเด้อครับ ใส่เลยใส่เลย
เนอะ อันเนอะ เนอะ เนอะอย่าบัง เนอะ เกีย เฮ้ยจิ้วหลังหลัง มาถ่ายอยู่กลางสนามเนี่ย ผมไม่ยังไม่ยังเอาไปเอาไปเอาไป
ที่สนามบีครับกระแอกขึ้นนำไปแล้ว สามประตูต่อศูนย์
ผู้ขา
ตรงนี้สกิดบอลไม่ผ่านครับ
ผู้ขา
แล้วก็วิ่งขึ้นมาเบียด
ผู้ขามีคนมา
บอลยังอยู่ที่แดนกลางของซารุเกตสเกตให้สิบเอ็ด สิบเอ็ดให้ไปที่วิทย์ไปแล้วมาที่ห้าทำไง ยิง โอ้โห ลูกนี้เตะไปโดนปลายเท้าครับ
ไปเลยยิงเลย อุ้ย แล้วยี่ท่านเลยว่าวันเดียวล่ะ
ผู้เล่นของซาโรเกตจะทำการเปลี่ยนตัวนะครับ อาป้ามทุ่มเข้าไป
ไม่ต้องให้กูยืดหรือเปล่าเข้าไป
ในการเปลี่ยนตัวเราสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดออกมาพักแล้วเข้าไปใหม่ได้นะครับ เพื่อให้โอกาสสำหรับนักกีฬา ตรงนี้วางบอลมาที่ตรงนี้ใช้หน้าแข้งหยุดบอลผิดจังหวะไปนิดนึงแต่สิบเอ็ดยังควบบอลไม่ได้เจ็ดลีลาเหมือนเมสซี่นะครับโอ้โห ครับดูจังหวะการครองบอลครับสิบเอ็ดบอลแล้วยิงยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตู มาแล้วอาศัยความใหญ่ครับหมายเลขสามหมายเลขสามใหญ่ไปบอล เข้าไปอีกแล้วครับที่สนามบีสี่ประตูต่อศูนย์ยิงลูกนี้ ไม่ผ่าน
อย่างวะ
ผู้รักษาประตูของ ซาโดเกตมองและโยนขึ้นมา บอลยังอยู่ที่แดนของข้ามป้อมสกัดบอลออกไป รบกวนสนามบีส่งบอลมาที่สนามเอด้วยนะครับ ซาโดเกตลูกนี้ได้จังหวะยิงครับแต่ว่าแป๊กไปนิดนึง
บัดตอนเขาหล่มเขาคือบ่เป่าบัดตอนเขาหล่มเขาคือเป่า
มาที่หมายเลขสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดดึงจะมาโอ้โหลีลาครับ แต่ว่าโดนปั๊มโดนหมายเลขยังได้บอลอยู่มาหลุดมาแล้วสามสองให้บอลมาทางขวาว่าไงว่าไงมาที่หมายเลขเก้าตัวเก่งของขาป้อมขาป้อมโยนเข้ามาให้ขึ้นมาติดที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบบกบอลไปให้หมายเลขแปดหมายเลขแปดเก้า มาจากรับเป็นลูกแล้วครับคืนมาที่ หมายเลข แปดแปดกับสิบสิบได้บอลสิบได้บอลมองดูเพื่อนให้ไปด้านหน้าไม่ผ่านซาโดเกตมาที่ซาโดเกตหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามควบบอลขึ้นมาด้วยความเร็วหมายเลขสามเป่ายิงยิง โอ้โห ออกด้านหลังไป ให้บอลมาที่หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบให้บอลมาที่หมายเลขแปดใช้ตัวใหญ่ขึ้นบอลดึงจังหวะไปดึงดึงมางูง่างอยู่ยังใส่ไม่ผ่านซาโดเกตอีกครั้ง ซาโดเกต หมายเลขสี่โยนขึ้นไปให้หมายเลขสิบหกได้เล่นไปให้หมายเลขแปดหมายเลขแปดแปดบอลไปข้างในหมายเลขแปดไม่ผ่านหมายเลขแปดบอลหมายเลขหมายเลขเมื่อกี้มันกันเลยมันโยนเลยหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขเมื่อกี้เข้ามือผู้รักษาประตู หมายเลขเก้า ผู้สา
ไปแล้ว
สาวตูโยนบอลมาหมายเลขแปดของขาป้อม สิบเอ็ดได้บอลลากบอลเข้าไปโดนจิ้มเก้า เก้าสิบเอ็ด ไม่ผ่าน
ซื้อเกลียวหน่ำมือหน่อย
สิบขาป้อมสิบให้มาหมายเลขแปดโดนสกัดบอลออกไป
มันเข้ากล่องเลย
หมายเลขแปด ดึงบอล รู้สึกว่า ลูกนี้ฟาวครับหมายเลขสิบสาม
เห็นยังเล่นดีดี
กางเกงเขาดาก
อยู่หลังอ่ะ อันที่แพ้ก็แพ้ซ้อมสักที
มึงเบิ่งมึงเบิ่ง
ลูกนี้เป็นฟรีคิกของ ขามป้อมครับ หมายเลขแปดครับไปใส่เอวแล้วครับบูโน่ฟูนาเดสยิงลูกนี้แรงเกินไป ลูกเตะจากเขตประตูของซาโดเกตเป็น ผู้เล่นผู้สาประตู ให้มาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบมองดูจ้องเข้าไป หมายเลขสิบยิงเข้าไปโยนเป็นสามประตูสิบ หมายเลขสิบเอ็ดได้บอลของล็อกเข้าไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปสิบเอ็ดแต่อีกครั้งสิบเอ็ดเข้าข้างขวายิงเข้ามือผู้รักษาประตู จากรับกลายมาเป็นลูกโยนบอลขึ้นมาไม่ผ่านจะรอเกตปล่อยบอลให้หมายเลขสิบหกสิบหกทันไม่ทันไม่ทันเป็นลูกทุ่ม
จังหวะกล้ามหมอนี่มันสิแลนเติมโต้บ่เติมโต้แลนจ่อยต่อยอยู่กลางสนามนะ
เอาหมายเลขห้าออกไปพักแล้วก็จะกลับขึ้นมาสู่พื้นที่ตัวเองแล้วครับ ลูกทุ่มของขามป้อมอยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังก็เวลาก็เหลือลดน้อยลงไปเรื่อยๆลูกนี้แฮนด์บอลครับ ลูกนี้ลูดตั้งแต่หัวไหล่ลงมาที่แขนแล้วครับ
เขาตามมาทันแล้วบัดนี้ เขาสองสามลูกว่าทันเลยนั่นเนาะ
ถ้าโดนเหลืองยังไงก็ต้องได้รับเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะครับในการเตะฟรีคิก ถ้าท่านเล่นก่อนเนี่ยถือว่า ท่านต้องยอมรับ ท่านก็ต้องถูกเหลืองเหมือนกันนะครับ หมายเลขเก้าทำยังไงย่องย่องย่องยิง ไม่ผ่านกองกำแพง หมายเลขเก้ายังได้ครองบอลอยู่มุมของ
ยิงเลย โอ้ มามามา เขาให้พี่บ้าน
ว่าจับไปไหนมันนี่ล่ะ
เขาให้พี่บ้าน
มาที่
เข้าไป
สาโดเกต สาโดเกตให้มาที่เจ้าก้านยาวหมายเลขห้าเปลี่ยนลงไปพักเมื่อกี้มาที่สิบเอ็ดตัวเก่งสิบเอ็ดล็อกจังหวะหนึ่งแต่ไม่ผ่านไหมสิบยิงไกลแล้วทิวว่าไงว่าไง
มันดวงมันดวง
โอ้โห
เดี๋ยวก็เสียราคา
มันอาจจะอยู่ที่ดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับเป็นอุปสรรคในการรับบอล
ว่ามาหาแม่ค้าบ้านน้องว่าลอยเอา มือแห้งนึกว่า
ที่สนามบีกระแอกขึ้นนำหนองผือพงคำไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ห้าแล้วนะครับ ว่าว่าพิษน้อยเดียวก็ได้นอกทวงเร็วขนาดนี้นอกโคตร บันแกงนี่นอก
ก็อย่าทวงเวลาดิเว้ย
การเตะเขตประตู เขตผู้รักษาประตูของทีมซาดอเกตโค้ชบอกว่าชี้ไปทางโน้นเตะยาวๆไปลูกนี้พลิก เข้ามือผู้รักษาประตูเหมือนเดิม มาที่หมายเลขเก้ากองหน้าตัวเก่งเก้ายิงก็เข้ามือเหมือนเดิมแล้วก็วนแล้วก็เตะไปเหมือนเดิมมาที่แปดแปดก็ยิงไกลเหมือนเดิมไม่ทัน ซาโดเกตซาโดเกตให้บอลไปที่สิบหก สิบหก
เออถือเนี่ยว่ากูไปแจกแล้ว
แท็กเกิลมาให้
กูถือมัน
บุกมาที่ เจ็ด สามให้ห้า ห้ามาที่สิบเอ็ดเลยแต่บอลไม่ได้ลูกนี้
แลนไล่ที่ล่ะเจ๊เราไล่ที่ล่ะ
ทัดทัด
แล้วจะเป็นลูกทุ่ม ของขาป้อมไม่ผ่านซาโดเกต ซาโดเกตเบิ้ลบอลออกมาเป็นลูกออกเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ขามป้อมทุ่มเข้าไป เป็นลูกทุ่มของ ซาโดเกต ทุ่มไปให้หมายเลขห้าไอ้หนุ่มก้านยาว เวลาก็เริ่มที่จะ คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับซาโดเกตหมายเลขสิบสาม สิบสามตั้งท่าแล้วก็ให้มาที่ห้า ห้าโดนเตะอัดไปนิดนึงไม่เป็นไรแต่สิบหกตัวนี้สิบหกยังได้บอลลูลีลา จังหวะผิดนิดเดียว
กูกำลังสีดีดออกให้
มาที่
เขาดิ นี่
ขามป้อม สะดอกเกตขามป้อม
เมื่อยก็สิบ่เศร้าได้แล้วบัดนี้
มาที่ ลูกทุ่มของขามป้อมอีกครั้งหนึ่งโดยหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดมองดูเพื่อนแล้วก็ทุ่มมาให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าได้บอลขึ้นแล้วก็ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้จะให้ใคร หมายเลขสี่ก็ไม่ไปแล้วแต่ทุ่มมาลุ้นยังได้บอลยังหลุดมาหลุดไปแล้วหมายเลขแปดทำไงหมายเลขแปดยิงไกลทันที ลูกฟุตบอลถ้าอยู่ใกล้ก็ ส่งเลยครับมาแล้วลูกฟุตบอล ที่ข้างสนามก็จะมีการขยับผู้เล่นนะครับ
ไอ้ไพ่เพิ่นว่าหยัง ไอ้ไพ่เพิ่นว่าหยัง
ผู้รักษาประตูของซาโดเกตบอกว่าเดินเข้าไปแล้วก็ยกมือที่ที่เชียไม่รู้จะทำอะไรมองดูวิ่งเข้ามาวางเท้าโยนลูกนี้ยาวไกลขึ้นมา แรงเกินไป ขอบคุณคุณครูสำรงนะครับที่เดินไปเก็บลูกฟุตบอลให้นะครับ คุณครูคนสวยของเรา
ได้น้องฮัม
หางป้อมก็เตะแรงเหมือนกันเอาบอลลงพื้นลูกนี้นิ่งจริงๆมองดูเพื่อน ยิงเข้าไป เป็นลูกทุ่มครับ
เอาไหมเอาไหม
ไอรีได้แน่บ้างเขาหมดแกแล้ว
ถ้าเสมอกันก็ยิงจุดโทษเหมือนกันนะครับ ทุ่มมาไม่ผ่านหมายเลขสิบ สิบสามสัดยาวลงทีเดียวไปให้หนูเจ้าหนูพี่กิเล็ก เจ้าหนูพี่กิเล็กครับให้บอลมาดีครับหมายเลขสิบเจ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดล็อกเข้าไปแต่ไม่มีกองหลังตัวซ้ายพอดีไอ้หนุ่มกันยาวหมายเลขห้าหมายเลขห้าของซาโดเกตได้ถูกบอลถึงบอลไปแล้วถึงบอลไปแล้วโดนจิ้มออกไปเป็นลูกเตะคอนเนอร์ และที่